อิ๋วหันอยากให้มันได้ขายาวๆนี่พี่น้อง เห็ดปวกดอกใหญ่ โอ้ย สะใจอลังการ สวยมากขูดตีนเลยจ้ะ โอ้ย ผักหลาย สุดยอดพ่อพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เอาแม่พี่น้อง
แตวแตวเดียว <laughs>
หมูนี่อลังการขนาดเลยพ่อพี่น้องดอกเห็ดใหญ่มากพ่อพี่น้องจ้าเต็มเลย
ป๊าดนั่น
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าพาไปแล้วอันยังคงอยู่ในเห็ดปวกอยู่
แม่น
<laughs> อย่าฟ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องโอ้ยหมูนี่
เบิ่งน่ะ
ดอกใหญ่ขนาดเลยเอ้าเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนเปิดเบิ่งก่อน
นี่
เอ้าพี่ฟิล์มนี่แม่นไปเลย
ข้างล่างนี่แม่นเบิด
แม่นไปเลยผูกข้างในพุ่นน่ะป๊าด
เหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่ง
อุ้ยดอกเห็ดใหญ่ขนาดเลยบัดนี้ผู
แม่น
ลามไปพุ่น
พู้นเหรอ
แม่นไปเลย เนี่ย ข้างในพุ่นจ้ะดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยมาพี่ฟิล์ม เปิดกันก่อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าสูตรเฮาพาพี่น้องเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยงัดกันม่วนๆเนาะ
แม่น
ดอกเห็ดอลังการขนาดถึงกับต้องฟ้อนใส่งานนี้แม่ติ๊กมาเด้อ มาเอาแล้วน้องอิ๋วเด้อ
<laughs> อยู่ตื่นเต้นบ่ไหวแล้วครับ
มาเปิดก่อนเปิดก่อน เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้องจ้าพูนะ โอ้ยแม่นเบิดเลย ดอกเห็ดงามๆเลย เต็มโพนเลยซื้อให้น้องอิ๋วฟ้อนได้จังไหนน้องพี่ฟิล์ม
แม่น
พาพี่น้องเบิ่งก่อน
เบิ่งแต่ละดอกเนาะ
แม่นเบิดเลยจ้ะ เต็มโพนเลย ดอกใหญ่ มาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพาพี่น้องจวดเลยจ้า โอ้ย แมนเบิดเลย
สวยๆ
ไลค์กดแชร์รัวๆหมู่นี้
แม่นครับ
ดอกเห็ดเนาะ มาลุยกันยาวๆจ้า ให้พี่ฟิล์มพาพี่น้องงัด ขายาวๆก็
เฮ้ยดอกน้อยก็มีนะอยู่
เอาไว้ก่อนพี่ฟิล์มนำมือ ขาเห็ดนะจ๊ะ เห็ดหมูนี่สุดยอดน้องอิ๋วบ่ฟ้อนใส่บ่ได้พ่อพี่น้อง
แม่น
บ่แม่นหยังขาเพิ่นดอกใหญ่พร้อมแน่ ทั้งเยอะทั้งดอกใหญ่ มาพี่น้องน้องอิ๋วพาจวดเด้อจ้ะโอ้ยขานี่ เราสิเลือกเอาดอกจุ่มๆเด้อ ขายาวๆนะ ดอกนี้เป็นจังซี่ ถุงมือมีแต่ขี้ตมเลยเด้อจ้ะพี่น้องขออนุญาตถอดเด้อ น้องอิ๋วเก็บได้ ก็เป็นหยัง บางดอกเพิ่นก็ยังอันนี้แหละเนาะเพิ่นน้อยนี่เพิ่น บ่สมบูรณ์นี่มันยังมี ตามเอา ติดหยังเนาะ โอ้ ขาเห็ดกรอบกรอบ เก็บเห็ดมันต้องใช้ความมือเบาแล้วก็ใจเย็นด้วยจ้ะพี่น้อง ถึงเก็บเห็ดได้สวย พี่ทางพี่ ขี้ดิน สะออนหยังสะออนขี้ตมเนาะ
แม่น
<laughs> ขี้ตม
ขี้ตมหลายๆขี้ตมมันเหนียวเด้เนาะ
ขี้ตมเหนียวเฮ็ดให้เราเอายาก เดี๋ยวเบิ่งดอกเห็ด สองดอกก็คือเต็มกำมือ ดอกนี้เอาเลย สลับกันค่ะพี่น้องช่วยกัน พี่ฟิล์มกับสีบ่ค่อยชำนาญปานใดเด้อ <laughs> ฝึกกันอ่ะ เอาขี้ต้มออกจากเสียมเลยจ้ะ และ โอ้ยเนาะแต่ละดอก
ดอก
ละอ่อน ละดอกขา โหนี่สุดยอดสุดยอดดอกเห็ด ดอกใหญ่ แต่ดินเหนียว
แม่น
งัดขึ้นเลยทั้งแถบเลยคักขนาดและและ และ นั่นแหละ ช่วยกันด้วยจ้ะ สลับกันไว้พี่น้อง หลายโพนแหละเมื่อยเนาะ อิ๋วมันอยากให้มันได้ขายาวๆ นี่พี่น้อง เดี๋ยวน้องอิ๋วเอาดอกบานหมองนี้ออกก่อนด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่า เราจะได้มีหม่องวางตะกร้าแล้วก็หม่องเอาแบบกว้างๆเนาะ
ครับ
ประตุมมาเบิ่งละ นั่นแหละรถประตุมเนี่ยหรือว่าเพิ่นมาเลาะเฮ็ด ได้ยินเสียงรถ
ป้าตุ๋มล่ะครับ
ต่อ ประตุมมาเบิ่งแล้วโอ้เด็กน้อยสองคนนี้คือไปนานแท้เนาะ เพิ่นเลาะอยู่ทางพุ่น เอาดอกบานนี้ออกก่อน ดอกบานก็คือเก่าเราบ่ต้องเอาขาเพิ่นไป หม่องนี้จริงๆก็เคยเอาทุกปีเลยนี่พ่อพี่น้อง เกิดหม่องเก่าเนาะ น้อยๆแนวๆ โอ้ยังเต็มเบิด นี่แหละเราเอาหม่องนี้ออกเราก็สิมีหม่องวางตะกร้า มาลุยกันต่อ ยอมอย่างเดียวนี่เนาะ ดินเด้อจ้ะ อู้หักซ้ำ เป็นพ่อแม่พี่น้องสีฟ้อนใส่บ่เจอแบบนี้ โพดโพบักมูบักแตง ดิน เลิกบ่อยากเศร้าฟ้อนแล้วจ้ะ <laughs> เจอขี้ดินแบบนี้จะบ่อยากฟ้อนเนาะพี่พิมพ์
ครับ เหนียว
สะอวนเนาะ ประตูมันหาเฮาบ่เจอวันนี้พี่ฟิล์ม มันนองรถเมือละ ไปหาทางใดเพิ่นก็สิว่านี่เนาะ
ปาด
โอ้ยเบิ่งดอกเห็ดจ้า เก็บไปกับมือไม่สั่นไป หิวข้าวเด้อจ้ะ <laughs> ได้สุดโคน บางดอกเขาก็ได้สุดโคนบางดอกเขาก็บ่ได้ ป๊าดดอกเดียว จอด มาเดี๋ยวเอา3ดอกนี้ก่อน เอานี้ก่อน หลังน้ำเนาะ เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะ อลังการ มาบัดนี้อุ้ย ไป พี่น้อง ป๊าดเนาะ ดอกเดียวเต็มกำมือไป เห็ดปวกดอกใหญ่ ดอกใหญ่บ่พอหมู่ใหญ่อีกเนาะ อลังการนะจ๊ะ
ครับ
ขายาวๆ ใส่ตะกร้าก่อน ตาบ่มีหมองว่าง พอยานทับดอกเห็ดนี่ก็ยังทับ
ดอกมีแต่ดอกอวบๆเนาะ
นี่
พุ่นน่ะ
เอาเท่าที่เอาได้แล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยตีลังกา ดินอยากแข็งข้างบนนี่
อยู่ข้างตะกร้าก็มี
หลายครับคุณ ดอกใหญ่ เต็ม10ให้10 ขายาวๆ ทุกดอกพี่ฟิล์ม เห็นบ่ตึง
คือครับก็มีเนาะ
หวาน อึ๊บ
อืม
บ่เห็นดอกน้อยนี่เลยนี่ ยังบ่เบิดเลย ยังเหลือเยอะเลย ขายาวๆ
ดอกอวบๆงามๆเนาะ อืม
โอ้ มีดินนี่เดี๋ยวเราสิเอาไปขูดอีกเทื่อนึงอยู่ดอกเด้อจ้ะ อ้วนอุลุ ข้างบนแป๊บ
อืม
อันนี้คือหักสิ แฝดสี่แฝดห้า
อืม ขึ้นอยู่หม้องดินเลยเนาะ
โอ้ย สะใจอลังการสวยมาก หมดแล้วบอก เริ่มมืดแหงแล้วพี่น้อง เริ่มมืดแหงขุดละ ดินเหนียวบน ดอกใหญ่ มืออื่นต้องรับเสียมมาคมๆแล้วด้วยจ้ะ <laughs> ขุดจนเสียมทู่แล้ว เสียมกระทู้น้ำแน่ดินกระไรน้ำแน่ ติด เท่าที่เอาได้ เต็มตะกร้าอีกคือเก่า
แต่ดอกงามๆ
หมู่เดียวแล้วเนาะ พาพี่น้องเบิ่งซาก ว่าโพนนี่แปลนสำใดแบบนี้ แปลนอกตก เต็มตะกร้าอีกคือเก่าหมู่นี้กะ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งกันยาวๆช่วงนี้ก็สิ คลิปน้องอิ๋วก็สิยาวๆเต็มตะกร้า มาเบิ่งดอกเห็ดใกล้ๆจ้ะ ดอกงามๆเนาะ
นี่นะแต่ละดอกเนาะบาด
หมู่นี้สุดยอดอีดี
อวบ ทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบ
พุ่นเด
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งอวบเด้อจ้ะ โอ้ยดอกเห็ดหมูนี่ สุดยอด แต่แดนแตนแตนแต่แดนแตนแต่
เจอแล้ว
โอ้ยโพลแรกของพี่ฟิล์มบ่รู้ว่าสิหน่อยสิหลายปานใด
มี มาเบิ่ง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 
บ่เคยเจอน้ำหมูจ้าเทื่อโพลแรกของเพื่อนจ้ะพี่น้องเจอละอะพี่ฟิล์ม
แม่น ครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พาเลาะหาเห็ดปวกคือเก่าช่วงนี้เห็ดปวกออกรัวๆเลยเขาก็จะพาพี่น้องเลาะหายาวๆเลย
แม่น
โพลแรกของพี่ฟิล์ม
ดีใจครับ
บานเบิดพ่อแม่พี่น้อง
แม่นในที่สุดก็เจอ
<laughs> พวกข้างหลังพวกกระแม่น
แม่น
ถอนออกถอนออก ข้างหลัง
ถ้าไม่บานพี่ฟิล์มก็ไม่เจอ
นะ โอ้ยังบานงามอยู่แต่ว่าเนาะ
ครับ
พี่ฟิล์มมาเอาข้างหน้าก่อน หน้าสีสันนี่แหละบาย
ครับ
แต่ว่าเผื่อเจอเพิ่มอีกพากันเลาะ เก็บดอกบักใหญ่เนาะ
นี่
ยังอยู่ที่การเก็บเห็ดปวกคือเก้าดอกบานแล้วก็ตัดเอาตัดเอาเลย ใส่ตะกร้าเอาตะกร้ายัดไปใกล้ๆอู้สามดอกนี่เปื่อยแล้วพี่ฟิล์ม นี่จ้ะ
ไม่เชื่อท่านเนาะ
ให้เพื่อนเป็นเชื่อซะให้พี่น้องเปื่อยแล้วค่ะให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งนี่ เฮ้ยนอน เอาพุ่นเลย บาน หมานอีกแล้วหมานคือเก่า
ดอกจูม
น้องอิ๋ว ที่ถ่ายฝั่งพิษเพราะพี่ฟิล์มถนัด ฝั่งนู้นเนาะอุ้ยเอาหัวเพื่อนนำด้วยหัวรุด
ว่าดอกนี้เปื่อยแล้วเลยครับนี่
ดอกใดเปื่อยบ่ต้องแตะต้องเลยพี่ฟิล์ม นั่นแหละเอาไว้แบบนั้นแหละ ไปเอาหมูพุ่น ตรงนี้ก็งามเนาะเอาดอกเดียวกันก่อน อยู่เป็นกลุ่มเลยอันนี้
แม่น
ลุยเลย ดอกงาม เน่าเปื่อยแล้วก็เต็มเบิดเลย เธอเอาตะกร้ามาใกล้ๆเลยจ้ะ เอาได้เบิดเลยเอาเลย มันบ่เปื่อยแห้ง เดี๋ยวไปย่างเลาะต่อเพื่อเจอเพิ่มอีก ข้างบนพูนอีก เปิดทิ้งไว้ นี่ดอกเดียว แล้วก็ฟากพุ่นโอ้อันนี้เปื่อยเห็นบ่นี่
แม่
เปื่อยแห้ง
เพิ่นอยากสิขึ้นโดนแล้วเนาะ
ยังสิขึ้นเพิ่มอีกนิดดินแตกดินเล่านี่ ลุยเลย ตัดเอาเลยพี่ฟิล์มบ่ต้องงัด ตัดเอาเลย
อืม
เอาเสียมตัดเลยอีกดอกนึงคือการเอาเสียมตัดได้เลย ไปแบบรวดเร็วด้วยจ้ะ ขึ้นย่างไกลแท้ <laughs> ดอกเห็ดอยู่ใกล้ๆเห็นแน่ดอกเห็ดนะ ดอกเดียวล่ะ
อืม
ดอกบักใหญ่ ไปวันนี้ไปย่างเลาะต่อ
ครับ
จะได้มาเบิ่งดูหมู่นี้ได้เท่าไหร่ หมู่แรกเจอกะบ่สวย <laughs> บานปะเบิดนะจ๊ะ
แม่น
นี่แต่ก็พอได้เก็บอยู่เอ้าไปย่างเลาะต่อเพื่อโชคเพื่อมานอีกเนาะ
นี่ ครับ นี่ก็ดีใจแล้วล่ะพ่อน้ำนี่
<laughs> พ่อน้ำหมูจักเทื่อบ่
<laughs> ครับ
ถ้าเจอหมูใหญ่กว่านี้สิฟ้อนใหญ่กว่านี้อีกอลังการกว่านี้อีก
แม่น
นี่เจอหมูน้อยฟ้อนหน่อยนึงพอเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> ไปย่างเลาะอีกเพื่อเจอเพิ่มจ้า
ครับ
อยู่ในสวนปาล์ม ย่างเลาะหาอยู่ในสวนปาล์มเนี่ยจ้ะ เฮาก็มาเลาะเบิ่งหม่องเฮาเคยเอาทุกๆปี
เจอเพิ่มอีกแล้วครับนี่
พอเพิ่มอีกแล้ว
แม่น
บ่ไกลกันเนาะ บานคือเก่าจ้ะ อยู่ในกองก้านคือเก่า เอาเปิดออกคือเก่า บ่ต้องเปิดออกหลาย บ่รู้ว่ายังสิเอาได้อีกแน่
แม่นนี่
คือเมื่อกี้นี้ได้ถิ่มกระหลาย
บานเต็มเลย
บานเต็มเลย โอ้ยพ่อพี่น้อง จวดอีกแล้วงานนี้ เปิดก่อนเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องมาจวดนำกัน เปิดเสร็จเรียบร้อย หลายคือเก่าเนาะ
แม่น
ถ้ามาเจอจุ่มๆนี่ก็สิคักขนาดเลือกเอาพี่พิมพ์ ได้เบิดทางค่ะน้องอีว่า ซับเอาเลย ดึงเอาเลยก็ได้พี่ฟิล์มซับบ่ได้ ดึงเอาหักตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอาเลย ดอกบานเลยจ้ะ ดอกบานแล้วเราบ่เอาหากเพิ่นก็ได้ เรามาเจอกันช้าไปหน่อยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าดอกบานเพิ่นก็แซ่บเด้อพ่อพี่น้องเอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปเอ็ดแหนมเฮ็ด เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาเอ็ดแหนมเฮ็ด เอาไปนึ่งใส่ช่องฟิตไว้ ยามบ่มีเนาะ
แม่น
ดอกบานเนี้ยแกงแซ่บ สำหรับน้องอิ๋วเด้อน้องอิ๋วมักกินดอก บ่ค่อยมักกินก้าน <laughs> ดึงเอาเลย ดึงเอาเลยเลือกเอาจ้ะ เลือกเอาดอกงามๆตัวใดเปื่อยแห้งๆบ่เอาเด้อ ในกล้องอาจสิแบบสวยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเพิ่นเปื่อยแห้ง เฮาจับเบิ่งเฮาก็สิฮู้ ก็บ่เอา เจอสองหมู่หมู่ละเล็กหมู่ละน้อย วาสนาพี่ฟิล์ม
แม่น
<laughs> เจอน้ำหมูทั้งทีก็เจอแต่ดอก
ดอกบาน
บอกบานหมูละเล็กหมูละน้อย มาหยังจุ่มๆแนมบ่เห็น <laughs> เอาให้เบิดเอาตะกร้ามาใกล้ๆจ้ะ ใส่เลยเต็มตะกร้าแล้ว ดอกหัดเอาได้อยู่บ่
เอาได้ครับ
บ่เปื่อยบ่ ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
ไปแบบรวดเร็วพี่ฟิล์ม <laughs> ยังเต็มเลย ดึงเอาดึงเอา ตะกร้ามาใกล้ๆ
ดึงเอาดึงเอาเลยครับ
ดอกบานนี่เก็บง่ายและน้องอยู่เก็บดอกจูมนี่อุ้ยงัดจนปวดแขนพ่อพี่น้อง ดอกบานนี่ดึงเอาดึงเอา
แม่น
สลับกัน เอา พาไปย่างเลาะอีกจักหน่อย สิเจอเพิ่มอีกแน่เนาะคลิปนี้ ว่าสิเจอจักหมู่ มาลุ้นกัน <laughs> เหนียว ไม่ต้องโชว์หรอกจะเก็บโลด <laughs> มือใหม่เด้อจ้าพี่น้อง
โอ้
เอา
ฮะ
เก็บเอาก่อนสองดอกคุณตีลังกาแล้ว <laughs> ใต้ตะกร้ายังดอกนึงเด้อเฮ็ดยังบ่เบิด
หลี่อยู่นี่เนาะ
มือใหม่เก็บเห็ดพ่อแม่พี่น้องให้เก็บดอกบาน เอาไปเร็ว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 ประทันใจ สำคัญแหละเบิดละ ดึงเลย เห็ดแห้งๆโลดบ่ต้องย่านมุ่นรุ่นนี้ ดอกเพิ่นสุดยอดดอกบักใหญ่
เห็นได้ปะ
เบิดแล้วเนาะบัดนี้
เห็นแล้วครับ
สองเบิ่งซอยกันไปบัดนี้พาพี่น้องไปย่างเลาะอีก ได้หลายละสองหมู่ พี่ฟิล์มพี่น้องอิ๋วเจอเพิ่มอีกแล้ว
ฮะ
พี่
ได้
เมื่อกี้เก็บอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ย่างมาตรงนี้เจอเพิ่มอีก
โอ้ เพิ่นไหลมาหม้องนี้เนาะ
เห็นแน่ นะเพิ่นไหลมาว่าซั่นพ่อแม่พี่น้อง
อ๋ออยู่ข้างในพุ่นล่ะ
ข้างในอีกละ เด็กผูกข้างนอกข้างนอกผูกก็มีไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแน่ เปิดเบิ่งอยู่ว่าน่าจะมีแต่แถวๆนั่นแหละ
เพี่ย พี่ก็มี
ผูกฮอดผูก โอ้ยเมื่อกี้นี่เก็บอยู่ใกล้ๆกัน
แม่นครับ
ย่างมาส่องเบิ่งซื่อๆบ่คิดว่าสิเจอเพิ่มอีก งานหนักคือเก่า เปิดก่อนเปิดก่อนเอ้ยหลุดซ้ำ
เว้ย
ค่อยๆค่อยๆเปื่อยแล้วบ่
เปื่อยแล้วเด้น้องอิ๋ว
เอาเลือกเอาแต่ตรงกลางนี้น้องอิ๋วเห็น ค่อยๆเปิด จักดอกหาหกดอกจ้ะ
5-6 ดอกครับ
<laughs> น่าสิเดียวๆกันเนาะเพราะว่าบ่ไกลกันหลายอะดึงเอาเลย
แม่น
หาหกดอกแต่ว่าเอาได้ทุกดอกเลยสวยงาม บานแล้ว แต่ก็ยังเอาได้อยู่
หมดแล้วครับนี่
ไปปะนี่ไปย่างอีกสิเจอเพิ่มอีกอยู่บ่ เจอหมูละเล็กหมูละน้อย <laughs> พอได้เก็บม่วนๆจ้ะ
แม่น
บ่แม่นมีอีกอยู่บ่สองเบิ้งพุ่น มักเกิดในกองก้านเนาะ
แม่น
ส่วนมากสิเจอในกองก้านปาล์ม มาพี่น้องมาฮอดเฮือน มาเบิ่ง เทไว้เพราะว่าเดี๋ยวสิขูดตีนเด้อจ้ะ บักหลาย ยักยัก ดอกใหญ่คนละหมู่กัน อันนี้หมู่เดียว อันนี้หลายหมู่สามหมู่เด้อ มา สุดยอดพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เอ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละจ้ะ พาไปเก็บมาแล้วก็มาเทรวมกัน ค่ะขนาดนี่แหละผลงานก็หลากหลายให้พี่น้องถ่ายบ่ทั่วบ่ถึงบ่ทันคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปในเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มารับสมัครคนล่างเด้อนี่จ้ะ